ชาวเน็ตถกแซ่ดเหมาะไม่เหมาะ ลิซ่ามาดใหม่กับผมซอยสั้นเก๋ๆ เรียกว่าฮือฮาไม่เบากับการที่ไอดอลสาวลิซ่า BLACKPINK ปรากฏตัวที่สนามบินด้วยผมทรงใหม่ซอยสั้นสุดคูล งานนี้เล่นเอาชาวเน็ตคอมเมนต์กันใหญ่ว่าไอดอลสาวตัดผมเพื่อเตรียมมีผลงานใหม่ให้ได้กรี๊ดหรือว่าแค่ใส่วิกเพื่อเปลี่ยนแนวกันแน่ ในขณะที่หลายหลายคนออกมาวิจารณ์ว่าผมทรงนี้ของลิซ่าดูเหมาะหรือไม่เหมาะ บางรายก็มองว่าชอบลิซ่าผมยาวมากกว่า แต่บางส่วนก็มองว่าไม่ว่าจะทำผมทรงไหนก็เท่มีสไตล์ที่ไม่แตกต่าง